อาร์ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า ยูโร สองพันยี่สิบสี่ จัดมาฮะ เนเธอร์แลนด์ หมาผม โอเคนะผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เคยกับเกม FC Mobile นะโอ้โห วันนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ในการแลกเปลี่ยนครั้งแรกในยุคของยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะผมยูโรนะ เออ วันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะมาแลกเปลี่ยนทางด้านของ เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบเก้า ลุ้นลุดกุลิตไม่ก็เฟอร์นันโด ตอเรสเช่นเคยนะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมเปิดไปนะผมเป็นทางด้านของการเปิดแพ็คนะ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะผมได้แต่เกลือมาเต็มๆนะทุกคนนะ อาจจะได้พวกเตโอได้อ่าไควอลเกอร์อะไรเงี้ยคลิปที่แล้วใครยังไม่ดูก็ไปสามารถอ่าสามารถไปตามดูกันได้นะผมลงไปแล้วนะทุกคนนะ โอเคนะวันนี้นะ ผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าเราแลกอันไหนค่อนข้างคุ้มนะทุกคนนะ ในส่วนของยูโรเนี่ยมันมีทางด้านของมาเชโรโน โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราแลกนะจะใช้ทั้งหมดอ่าแต้มนักเตะรวมกัน โอ วี อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ สามารถแลกได้อ่ามาเชสองตัวนะทุกคนนะจำกัดจะหมดอายุในอีกสามวันนะ แล้วก็อันต่อมาอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วน่าจะมาทุกวันนะ การแลกเปลี่ยนโบนัสประจำวันนะ แล้วก็แพ็คที่สามจะเป็นนักเตะดาวดังยูโร คูณสอง ตรงเนี้ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะทุกคนนะ เพราะว่าอ่าตรงนี้มันจะได้เป็นนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้อย่างเช่นพวกโรดี้ ยันโอบัก บูโน่ เฟอร์นันเดส รูเบน ดีอาร์ส อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือไม่ใช่พวกตำนานอะไรแหละง่ายๆนะ แต่ว่าใครอยากจะลองก็ได้นะ อย่างอาจจะได้พวกเวอร์จิลฟันไดอะไรอย่างงี้นะ ก็คุ้มอยู่ถ้าเกิดว่าเราชอบพวกนักเตะแบบนี้ เอาไปใช้เองอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าในส่วนตัวผมผมว่ามองว่ามันไม่คุ้มนะ ผมว่าไปแลกพวกอ่าลุ้นลุกกุลิตลุ้นเฟอร์นันโตเรสอะไรอย่างนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่านะทุกคนนะ โอเคนะผม แล้วก็ในแพ็คต่อไปนะผม เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า ที่เขาฮิตกันมากๆนะผม เพราะว่าแพ็คนี้มันลุ้นกุลิตได้อ่าลุ้น โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปด นะผม นักเตะดาวดังได้ทั้งหมด สาม ตัวเลยนะทุกคนนะอ่ามีโอกาสได้กุลิตโรลองบองเฟอร์นันโตเรสฟิลิปลาม คล้ายๆแพ็ค ที โอ ที เอส อ่าล่าสุดนะครับผม ที่เราเปิดไปที่เพิ่งจะหมดไปนะทุกคนนะ ต่อไปนะผมในส่วนของยูโรผ่านไปนะ และตรงนี้ไฮไลท์ประจำวันนะผม อันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนนะ ต่อไปเป็น ที โอ ที เอส ตรงนี้ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะ ตรงนี้จะหมดอายุในอีก สาม วันเหมือนเดิมนะ เป็นนักเตะ Ultimate ที โอ ที เอส อันนี้ผมเคยเปิดไปแล้วนะ เออ ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูคลิปได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นทางด้านของมาร์เชโรโนอีก สอง ตัวให้เราทำกิจกรรมนะผมเอานักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า มาแลกก็จะได้พวกมาร์เชเหมือนเดิมเลยนะฮะ ต่อไปตรงนี้เป็นนักเตะอ่าสิ้นสุดยุคสมัยมีเข้ามาใหม่เป็นทางด้านของอเล็กซานโดรมีมาโกลอยส์นะครับผมที่อ่าก่อนหน้านี้มันจะมีเป็นอ่าทิโกซิวาที่ผมได้แลกไปนะฮะ แล้วก็เป็นอ่าใครวะอีกคนนึงอ่านี่นี่มูเนียนนะครับผมที่ของแอดบินเบลนะ ที่ได้แลกไปนะนี่นะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้าใครที่ ใครที่อยากแลกก็ลองไปชั่งใจกันดูได้ว่าเราชอบใครนะอะไรแบบนี้นะ ในส่วนของเหรียญก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ สามารถเอานักเตะมาแลกเป็นเป็นเงินได้นั่นเองนะครับผม แอนเดเวลก็ยังอยู่นะ ใครที่ชอบ ที โอ ที ดับเบิลยู อันนี้อาจจะไม่มีการอัปเดตแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้ปิดลีกไปแล้วนะทุกคนนะ โอเคนะฮะ มาครับผม ในส่วนของยูโรนะฮะ ผมจะมาลุ้น เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า ในส่วนของตรงนี้นะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวไปเปิด แปดสิบถึงเก้าสิบเจ็ด ก่อนแล้วกันนะ เพื่อเป็นสิริมงคลเหมือนเดิมนะ โอเคนะฮะ ตรงนี้ใช้นักเตะ โอ บี อาร์ เจ็ดสิบ ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเจ็ด นะ โห ได้เป็น อ่า ฟาคอสกี้มานะครับผม โอ บี อาร์ แปดสิบสอง นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะ ลุ้น เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า นะ ลุ้นกุลิตนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะใช้นักเตะที่เป็นนักเตะดาวดังยูโร โอ บี อาร์ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปด ใช้ค่อนข้างเปลืองอยู่นะ ตรงนี้นะ ใช้สี่ตัวนะ เออ เพื่อมาลุ้น เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า อีกครั้ง ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือว่าจะคุ้ม เดี๋ยวเรามาลองนะฮะ โอ้โห แล้วบางตัวนี่คือมีราคานะทุกคนนะ บางบางคนนะฮะ เดี๋ยวใช้ไปเลยนะ เก้าสี่ เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าหก นะทุกคนนะ สี่ตัวนะครับผม เพื่อลุ้น โอ บี อาร์ เก้าสี่ถึงเก้าสิบเก้า นั่นก็คือลุ้นกุลิตนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าได้กุลิตอะไรเงี้ย ได้ เก้าเก้า มาตัวนึงเนี่ย มันจะได้ทั้งหมด สี่ ตัวนะ แต่ว่าได้แน่ๆ คือ สาม ตัวนะทุกคนนะ เหมือนเดิมเลยนะ โอเคนะ นี่ก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะ โอเคฮะ ไปครับผม อันนี้โลลองบองฮะ แต่ผมไม่อยากได้นะ ผมอยากได้ตอเรสนะครับ ไม่ก็ลูกุลิตนะ ถ้าได้ตอเรสไม่ก็กุลิตนี่คือโคตรดีอะผมบอกเลยทุกคน โอเคนะผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผม เรากดมาเลยครับผม นักเตะแลกเปลี่ยนดาวดังยูโร ลุ้น เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า จัดมาครับผม มาฮะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะทุกคนนะ ว่าโอกาสดีไหมที่จะได้ลูกลิตนะทุกคนนะ ขอห้าแสนเหมือนเดิมนะฮะ มาครับผม มา หลังจากที่เกลือมานานไม่รู้ว่ารอบนี้จะเกลืออีกหรือเปล่านะทุกคนนะ มาทุกคน สี่แสนฮะ ห้าแสนครับผม ปัดไปที่ โอ บี อาร์ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า ยูโร สองพันยี่สิบสี่ครับผม จัดมาฮะ เนเธอร์แลนด์ มาผม ซี เอ เอ็ม ฮะ โทมัส โรซิกี้ครับผม
It's a team of the year.
อันนี้คือลุ้น เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า นะครับผมแต่ได้เป็นทางด้านของโทมัสโรซิกี้ออกมาถามว่าดีไหมก็ดีนะถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้เองแต่ว่าผมไม่อยากได้ไงผมยังได้เป็น เก้าสิบเก้า มันไม่มานะทุกคนนะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวไว้ เอ้ยได้เป็น อ่าโอ้โหแล้วเป็นโปแลนด์มาอีกตัวนะทุกคนนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้ผมจะมาจัดอีกรอบว่าจะได้กุลิตอีกไหมนะผมเดี๋ยววันต่อไปผมมาจัดอีกแน่นอนนะโอเคนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย